บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ค่ะนะคะแอมจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบ ชุด ใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด หก ต้น จัดให้ในราคาที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนั่นเองค่ะ ลักษณะการจัดส่งของแอมนะคะ แอมจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ โทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับนะคะแอมขอแจ้งแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มีแอปโอนนะคะแอมรบกวนว่าชำระแบบพร้อมโอนให้แอมดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะแอมมีปัญหาเกี่ยวกับ ซี โอ ดี มากๆค่ะนะคะ โดยที่แอมเจอปัญหาอยู่นะคะ ระบบอะค่ะเขานำจ่ายส่งสำเร็จแล้วแต่เงินนะคะไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเบอร์ wallet ของแอมค่ะ แอมก็เลยต้องตามเรื่องแล้วก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วค่ะ กว่าแอมจะตามเรื่องได้ค่ะ และแอมกว่าแอมจะได้ใช้เงินตัวเนี้ยครึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ ประสานได้ดีมากๆค่ะ แต่เนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนในการตามเงินนะคะ มันแบบว่าใช้เวลาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็พอเราเช็คไปอ่ะแอมเจอแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ ยอดเงินที่แอมตกค้างอยู่รออ่ารอเบิกใช้อ่ะประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะคะ ช่วงนี้แอมมีแบบว่าเจอผลกระทบเกี่ยวกับ ซี โอ ดี มากๆค่ะ ถ้าลูกค้ามีแอปโอนนะคะ รบกวนเป็นชำระแบบพร้อมโอนให้แอมเนาะนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะ ชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ อ๋อลืมไปค่ะ ต้นนี้นะคะ เหลือลูกค้าสงสัยเอ๊ะพามาดูต้นอะไรเนาะแล้วก็ไม่บอกนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสุโขทัยสองค่ะ ซึ่งแอมไม่ได้ทำจำนวนนานแล้ว แต่ว่าชอบฟอร์มกอค่ะ ไม้ใบยาวมีเสน่ห์แล้วก็เขาจะกัดสีสวยเมื่อไม้เขาสร้างหัวได้ดีนะคะ อายุประมาณสักหนึ่งปีขึ้นไปอ่ะเขาจะเริ่มกัดสีสวยแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพิกุลทองค่ะ ตอนเล็กๆอ่ะเขาจะเขียวนะ แล้วก็คลิปนี้แอมมีมาจัดชุดให้ดูต้นด้วยนะคะ ตอนเล็กๆเขาจะขึ้นเขียวแบบนี้นะคะ เม็ดสีแดงเขาจะค่อยๆขึ้นมานะคะ เมื่อแบบว่าอายุประมาณสักหกเดือนอ่ะเขาจะค่อยกัดสีแล้วนะคะ อันเนี้ยประมาณสักหนึ่งปีหรือสองปีอะค่ะ จะได้สีแบบนี้นะคะ เลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะ เนี่ยพิกุลทองคือแบบว่าสวยมากๆค่ะ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของบอนเก่าจ้าเอาละค่ะ เดี๋ยวไปชมไม้สวยๆใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบสองนี้กันดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งจะได้อะไรไปบ้างทั้งหกต้นนะคะ แนะนำต้นแรกเลยนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะมณีล้อมเพชรนะคะหนึ่งกระถางนะคะ ขึ้นลายด่างสวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวแอมวัดให้ดูดีกว่าเนาะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะ ต้นนี้นะต้นที่สองนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ ลายด่างหินอ่อนสวยมากๆค่ะ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณสิบอ่าสิบเอ็ดเซนนะคะ สิบเอ็ด สิบสองเซนนะคะ กระถางที่สองค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เจ้าพระยานาหมื่นหนึ่งกระถางนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่กระถางที่สี่ อันนี้เป็นไม้ด่างเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ กระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะ ไซส์นี้ล้นกระถางสี่นิ้วย้ายขึ้นแปดหรือสิบนิ้วได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้เนาะเป็นไม้โชว์เม็ดสีพื้นสวยนะคะ มีชื่อว่าด้านร่าร่ายนะคะ ฟอร์มสวยใบดกค่ะต้นนี้นะความสูงนะคะใบล่าสุดค่ะ สูงประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะต้นนี้นะสูงแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ไม้ฟอร์มกอที่แอมจัดให้นะคะในชุดนี้นะคะ ได้นางฟ้าจำแรงไปสองต้น แล้วก็ต้นนี้นะคะ ใบสีชมพูเม็ดขาวนี้นะคะ มีชื่อว่านกเล็กรัตนจักรนะคะนำไปจัดฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะ ความสูงฟอร์มกอกระถางนี้อยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนนะคะ สูงใหญ่ล้นกระถางสี่นิ้วแบบนี้เลยนะคะ จัดให้แบบจุกๆเลยค่ะชุดแรกนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่หนึ่งจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สองนะคะ ต้นนี้ชุดนี้นะคะจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะ ไม้ป้ายชมพูนะคะ นารีบุรพาค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนหนึ่งกระถางค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะ โทนสีพาสเทลนะคะ ขึ้นริ้วด่างมาสวยเลยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ เซนนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้กาบนะคะ โทนเหลืองนะคะ จะมีเม็ดละเอียดสีขาวสีชมพูด้วยนะคะ แทรกอยู่บริเวณขอบใบนะคะ ความสูงของเขานะคะอยู่ที่ประมาณนะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นไซส์ประมาณนี้นะ หยิบไม้บรรทัดมาดูความสูงของน้องได้นะคะ ส่วนต้นนี้ไม้ฟอร์มกอค่ะ นางวิชุดาหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ ความสูงของนางวิชุดากอนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณสิบสองเซนนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองสวยมากค่ะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เบญจรงค์น้ำทองลูกค้า อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ฟอร์มกอค่ะนะคะ เพียงแค่ว่าใบเขาเยอะเนาะ เบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวหนูวัดให้ อ่า ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ ยี่สิบเซนแล้วนะคะ สูงแล้วค่ะต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เทพสายรุ้งขึ้นด่างมาสวยนะคะ โทนสีดีนะคะ สูงใหญ่เลยค่ะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะคะ กระถางนี้นะจ๊ะ สามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วจ้า ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูหน้าไม้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ฝากนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่สองไว้ด้วยจ้า ต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามลูกค้าจะได้บอนกาบไปถึงสามต้นนะคะ แล้วก็ไม้มีชื่อนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ในชุดนี้นะคะ ต้นแรกค่ะที่หยิบมาแนะนำนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพนาคานะคะโตไปนะเขาจะออกโทนสีเข้มนะคะ สีน้ำตาล สีช็อกโกแลตอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีนะคะลวดลายเส้นนะคะขึ้นขึ้นเส้นมาแบบนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ต้นนี้บอกเลยนะ สวยตอนโตค่ะน่าเก็บเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เทพนาคาต้นนี้กระถางนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะสิบเซนนะคะหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ด่างลายสวยมากค่ะ มีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ ด่างสวยทุกใบเลยนะ ความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วเนาะ แล้วก็บอนกาบต้นที่สามค่ะ โทนสีดีนะคะ มีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์โตค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเซนนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบสองเซนประมาณนี้นะคะ ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ชื่อเป็นมงคลโทนสีสวยนะคะ มีชื่อว่าซับอัมพรค่ะนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ ราวๆสิบเซนนะคะ แล้วก็นะคะต้นนี้ก็ชื่อมงคลอีกเช่นกันนะคะ ไปปลูกบอนเรียกทรัพย์กันเนาะอ่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาริกาลินทองค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เซนค่ะ ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วค่ะ แล้วก็จัดตับเดือนให้หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โตไปนะคะเขาจะมีแบบว่า ใบพื้นเขาจะมีความอมชมพูด้วยนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ทรงใบกลมๆนะคะ ดูแล้วสวยนะคะ ต้นนี้นะ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะคะ ใบนี้เขาจะมีตำหนิเรื่องขอบใบนะคะ โดนลมค่ะ ขอบใบเลยไหม้ไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ ลูกค้าจ๋า ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะ ฟอร์มใบแบบว่าดกๆล้นกระถางสี่นิ้วกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่สามค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่จะได้อะไรไปบ้างหน้าไม้สวยทุกกระถางเลยนะคะ ต้นแรกค่ะไม้ฟอร์มกอนะคะ จัดไม้ฟอร์มกอให้เลยนะคะต้นนี้นะอ่านพเก้านะคะป้ายสวยๆค่ะหนึ่งกระถางนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบเซนนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ป้ายทั้งสองต้นนะคะ ส่วนไม้อ่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าน้ำเมืองนนท์นะคะ ติดป้ายมาสวยเลยนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบหกเซนนะคะหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็นี้นะต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างเนาะลายปลาคาร์ฟค่ะ มีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนเช่นกันนะคะต้นนี้นะ แล้วก็ต้นต่อมานะคะต้นนี้ค่ะเป็นไม้ rare item ปีหกห้านะจ๊ะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วค่ะ ไซส์สูงประมาณสิบห้าเซนนะคะ ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ค่ะ โชว์กระดูกเนาะโทนสีจะเป็นเปรอะๆนะคะ แต่กระดูกเด่นมากสวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่า อ่าตะวันชิงภพนะคะ โทนสีเขาจะออกดำๆมืดๆนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกรายการในชุดที่ สี่ไว้ด้วยจ้า ต่อกันที่รายการชุดที่ห้านะคะ จะได้อะไรไปบ้างนะคะ แนะนำต้นแรกค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้สวยนะ เป็นไม้โชว์เม็ดโชว์สีพื้นสวยเลยนะคะ ขอบชมสีชมพูนะคะ มาเด่นเลยนะคะ ต้นนี้นะ เขาจะค่อยๆกัดสีขึ้นนะคะ มีชื่อว่าไก่แก้วมาลายทองนะคะ ความสูงอยู่ประมาณสิบเซนนะคะ ให้ดูสิ ความสูงแค่นี้แต่รากเดินมาแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะ ย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยค่ะ แล้วก็ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้เป็นไม้ด่างค่ะ มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ โตไปสวยมากความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเซนนะคะ กระถางนี้ค่ะ แล้วก็กระถางที่สามไม้ป้ายชมพูนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่านารีบุรพาค่ะ ป้ายสีชมพูสวยๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็นะคะต้นนี้ค่ะยังไม่จบนะได้ไม้ด่างต้นนี้ไปด้วยค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ใบใหม่มาด่างสวยมากค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามอ่าสิบสามถึงสิบห้าเซนนะคะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วค่ะ แล้วก็ไม้คอมแพคต้นนี้นะคะ โทนสีดีนะคะ ทรงใบเล็กๆเนาะ มีชื่อว่าเพลินนารานะคะ โทนสีหวานๆน่าเก็บนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ ตอนโตสวยมากนะคะ เชียร์ให้สะสมค่ะ ไม้ชุดนี้น่าเก็บมากๆเลยนะคะอ่ะต้นนี้นะคะ ต้นสุดท้ายไม้ rare item ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ กระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะ เม็ดสีมาดีนะคะ โทนสีสวยมากค่ะ ไม้ชุดนี้เชียร์ให้เก็บค่ะ หน้าไม้ทั้งหกต้นอยู่ในชุดที่ห้าจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หกนะคะ ชุดที่หกลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ แนะนำฟอร์มกอกันก่อนแล้วกันเนาะ ฟอร์มกอกระถางนี้นะคะ จะได้ลูกไม้ใบหอกโทนสีอ่าต้นนี้นะคะ โทนสีเข้มนะคะ เล็กๆเขาจะออกอ่าน้ำตาลอมแดงนะคะ มีกระดูกน้ำตาลด้วยนะคะต้นนี้โชว์กระดูกสวยนะ เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ แล้วก็ไปคู่กับรักเอ้ยนะคะ รักเอ้ยติดด่างด้วยนะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ด่างกระจายนะคะ ให้ไปแบบฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ไปจัดฟอร์มกอลงปลูกกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะ แล้วก็ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ค่ะ ไม้ป้ายอมตะนะคะ ป้ายสวยป้ายแดงทุกใบเนาะ ชายชนค่ะ หนึ่งกระถางความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนแล้วนะคะ รากเดินมาถึงก้นกระถางย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ยุคกลางเนาะ มีชื่อว่าสีเมืองอินนะคะ น้องเป็นไม้ลักษณะใบไทยนะคะ โชว์เม็ดสวยนะคะ พื้นใบเขาจะออกโทนน้ำตาลนะคะ โชว์กระดูกโชว์เม็ดค่ะต้นนี้ค่ะ แล้วก็ไม้ใบไผ่ที่แอมจัดให้นะคะ เล็กๆเขายังเขียวอยู่เนาะ เดี๋ยวก็กัดสีชมพูสวยนะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อพูนนั่นเองค่ะ หลวงพ่อพูนกัดสีชมพูนะคะ ต้นนี้สวยนะ เลี้ยงแดดอีกนิดค่ะ รอเขากัดสีนะคะ แล้วก็ได้ต้นนี้ไปด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะตอนแรกอะ แอมเข้าใจว่าเป็นลูกไม้นะคะแล้วก็ไปดูรหัสผ่านนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าฉัตรบาฉัตรชบานะคะฉัตรชบาเนาะโทนสีนะคะแบบนี้นะเม็ดนะคะขาวกระดูกชมพูท่านใดที่รับบอนกาบลักษณะแบบนี้ไปนะคะน้องมีชื่อนะคะน้องมีชื่อว่าฉัตรชบานั่นเองค่ะชื่อดีนะคะนามเพราะน่าเก็บค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะเศรษฐีสุพรรณค่ะเศรษฐีสุพรรณเดี๋ยวก็กัดชมพูเนาะต้นนี้อยู่หลบแดดไปนิดหนึ่งนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะสิบเจ็ดเซนแล้วค่ะไซส์ใหญ่ไซส์โตย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะล้นจอโทรศัพท์เลยค่ะต้นนี้นะมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้นะคะสวยๆในชุดที่หกค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดก็สวยค่ะลูกค้าจะได้ฟอร์มกอไปถึงสองกระถางเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะอ่ะกอแรกนะคะเก้าทับค่ะนะคะน้องเป็นไม้ด่างที่สวยมากนะคะขึ้นแบบเหลืองแดงมาเลยนะคะหนึ่งกระถางได้ไปอ่ะกอนี้นะคะได้ไปกี่ต้น ได้ไปสามต้นนะคะได้ไปสามต้นนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะกอนี้เป็นเก้าทับนะคะได้ไปสามต้นค่ะจะมีทั้งต้นตัวด่างแล้วก็ด่างกระจายแล้วก็ต้นแผลงซึ่งจะไม่ด่างยืนพื้นสีแดงนะคะโตไปสวยเช่นกันค่ะทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะแล้วก็กอที่สองค่ะกอที่สองจะได้ลูกไม้ไปหนึ่งต้นนะคะลูกไม้เหลืองนะคะต้นนี้นะลูกไม้เหลืองค่ะโตไปใบหนาค่ะมีเสน่ห์มากๆนะต้นนี้นะคะแล้วก็นะคะใบหอกต้นนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะได้ไซส์ใหญ่ไซส์โตไปเลยนะหนึ่งกระถางได้ไปถึงสองต้นนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนแล้วค่ะย้ายขึ้นกระถางสิบนิ้วได้เลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีกัญจนาเจนหนึ่งนะคะจะยืนพื้นแบบว่าชมพูนะคะแล้วก็จะมีเม็ดขาวมีความป้ายมาด้วยนะคะจะเป็นการป้ายกลืนสีเดียวกับพื้นนะคะต้นนี้นะสวยเหมือนกันค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะต้นต่อมานะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าชินนบัญชรนะคะกัดโทนสีม่วงค่ะชินนบัญชรนะคะน้องนะคะย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วนะคะเริ่มกัดเม็ดกัดสีมาแล้วค่ะแล้วก็นะคะไม้ด่างต้นนี้นะคะด่างใบเดียวก็สวยมากค่ะมีชื่อว่ามณีจันทร์นะคะตอนเล็กๆโทนเขียวนะคะโตไปจะมีเม็ดนะคะเม็ดชมพูกระจายอัดแน่นเต็มใบแล้วก็มีความด่างขาวด่างเหลืองนะสำหรับมณีจันทร์นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นใหญ่โทนสีสวยค่ะจะเป็นนารีบุรพาแผงซึ่งเขาจะไม่ติดป้ายนะคะจะไม่มีป้ายเขียวป้ายอะไรมาเนาะจะยืนพื้นสีชมพูอย่างเดียวนะคะโทนสีสวยโทนสีหวานนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะฟอร์มใหญ่ล้นกระถางสี่นิ้วปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นนี้อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่แปดนะคะสำหรับชุดที่แปดลูกค้าจะได้ฟอร์มกอไปสองกระถางนะคะแต่ขอแนะนำไม้ด่างก่อนเนาะอ่ะต้นแรกนะคะต้นนี้มีชื่อว่ารักเอ่ยนะคะช่วงนี้นะคะอากาศเย็นก็จะมีความด่างเหลืองเยอะหน่อยนะคะต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ติดด่างมาสวยค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบหกเซนไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะคะรักเอ่ยหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะอีกหนึ่งต้นนะคะหลอดใหม่มาแดงมากๆค่ะรัตนสินนะคะไซส์ใหญ่ไซส์โตป้ายแดงสวยๆนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเซนนะคะย้ายขึ้นแปดนิ้วได้แล้วเนาะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะส่วนกระถางนี้นะคะเป็นบอนกาบนะกาบยุคเก่านะคะมีชื่อว่าพิกุลทองนะคะต้นนี้คือมีเสน่ห์มากๆค่ะโตไปนะคะใช้ระยะอายุประมาณสักหนึ่งปีอะกัดสีสวยมากๆค่ะเดี๋ยวแอมขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ชมกันนะแล้วก็ต้นนี้นะคะนางวิชุดานะคะนางยักษ์แสนสวยนะคะน้องก็จะเป็นแบบว่าไม้ป้ายด้วยค่ะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะจัดให้แบบกอนะคะแต่ต้นเขาจะไม่สูงมากค่ะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วรอทำฟอร์มกอได้เลยนะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนนะคะกอที่หนึ่งค่ะกอที่สองนะคะเป็นลูกไม้กาบค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนนะคะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นแบบนี้นะคะหนึ่งต้นใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งต้นเล็กนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีน้ำตาลแดงนะคะต้นนี้ค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะทรงใบกลมนะคะกัดสีสวยเช่นกันนะต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจัดไปให้หนึ่งกระถางค่ะค่ะฝากอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นนี้นะคะจัดให้อยู่ในชุดที่แปดจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะจะได้ไม้ด่างไม้ป้ายไปถึงสามต้นแล้วก็ได้ไม้ฟอร์มกอนะคะไม้ด่างไปด้วยนะแนะนำต้นนี้ก่อนแล้วกันหยิบขึ้นมาแล้วนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะต้นนี้นะแล้วก็มาดูกันไม้ฟอร์มกอนะคะให้เก้าทับค่ะเก้าทับติดด่างมาแบบนี้นะจ๊ะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่เลยนะคะอีกต้นหนึ่งก็มีเชื้อด่างนะคะนี่เลยนะคะอันนี้จะด่างสวยนะคะต้นนี้จะด่างกระจายนะคะได้ไปแบบนี้เลยนะคะนำไปจัดฟอร์มกอลงกระถางแปดนิ้วสวยๆได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอ่าแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ป้ายอมตะค่ะนพเก้าหนึ่งกระถางค่ะต้นนี้ป้ายสวยเหมือนกันนะคะป้ายเหลืองนะใบใหม่มาป้ายเหลืองนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้ค่ะแล้วก็ไม้ด่างสวยๆต้นนี้นะคะถือว่าด่างเทพเลยนะคะมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะด่างลายสวยทุกใบน่าเก็บนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าชัตทบานะคะน้องเป็นบอนกาบโชเม็ดนะคะโทนสีเขาจะออกเขียวชมพูนะคะต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสวยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะหลงอยู่นะคะพริกกับเกลือนะคะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะต้นนะลูกค้าน่าจะชอบไม้ที่แบบโชเม็ดทรงใบใหญ่ๆมั้งนะคะทำจำนวนออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยค่ะนะคะเห็นหลงอยู่หนึ่งต้นก็เลยนำมาจัดฟอร์มกอให้นะคะพริกกับเกลือหนึ่งกระถางค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่เก้าจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่สิบนะคะ ชุดที่สิบก็หน้าไม้สวยทั้งนั้นเลยนะคะ แนะนำต้นแรกก่อนเลยนะคะ ไม้ด่างสวยมากด่างเทพค่ะต้นนี้นะน้ำเมืองนนท์นะคะ จัดให้หนึ่งกระถางค่ะ ถ้าเขาด่างสวยนะคะ ตรงแบบว่าที่เขาด่างแบบออกขาวนะคะ เขาจะมีการช้ำน้ำนะคะต้นนี้นะ อันนี้จะมีตำหนิแบบนี้นะคะ แต่ลูกค้าจ๋าไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ ใบไหนเสียตัดใบนั้นทิ้งรอเขาอ่ะผลิใบใหม่ออกมานะคะ ก็จะได้ด่างสวยนะคะต้นนี้นะ ใบใหม่มาด่างส้มเลยนะคะ น้ำเมืองนนท์หนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็นะคะไม้ป้ายต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านางพญานะคะ น้องเป็นไม้ป้ายที่สวยน่าเก็บทำยากค่ะต้นนี้นะคะ แล้วก็นะคะไม้ฟอร์มกอด่างนะคะ ที่แอมจัดให้ค่ะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ เป็นไม้ใบยาวเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ จัดให้แบบฟอร์มกอเลยนะ อยากจะให้ลูกค้านะคะ มีฟอร์มกอสวยๆนะคะ ไว้ชมกันจ้า แล้วก็นะคะต้นนี้นะคะเขาจะเป็นแบบว่าออกด่างแดงนะคะ จะเป็นการด่างลึกนะคะต้นนี้นะมณีเมืองนนท์นะคะต้นนี้โชว์เม็ดสวยนะคะ โทนสีเขาจะออกน้ำตาลอมแดงนะคะต้นนี้นะ แล้วก็ต้นนี้นะคะอีกหนึ่งต้นนะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อเจริญนะคะ ทรงใบยาวค่ะต้นนี้นะ ถ้าเขาสร้างหัวได้นะคะ ใบยาว ใบหนาก้านแข็งนะคะ สวยมากๆค่ะต้นนี้นะคะ เชียร์ให้ลูกค้าเก็บมากๆค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ แอมบอกเลยลูกค้าจ๋าเก็บไปนะคะไม่ต้องเสียดายเงินนะคะสำหรับหลวงพ่อเจริญนี้นะคะ สวยมากค่ะ ส่วนต้นนี้บนกาบนะคะ โชว์กระดูกสวยนะ มีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรนะคะต้นนี้เป็นไม้กาบนะคะ โชว์กระดูกสีพื้นชมพูสวยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะนะคะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นในชุดที่สิบไว้ด้วยจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสอง นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุด หนึ่ง ชุดมี หก ต้นในราคาที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะ สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ โดยคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ แพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ถ้าท่านใดสะดวกแอดไลน์แอดไลน์มานะ เผื่อลูกค้าจะขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แอมมีบอนสีสวยๆค่ะ น้องเป็นบอนกาบกัดสีนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ตอนเล็กๆเขาจะกัดสีเขียวนะคะ ดูแล้วแววไม่สวยค่ะ แต่อย่างที่แอมบอกว่าเสน่ห์ของลูกไม้กัดสีน่าลุ้นมากๆค่ะ ลุ้นตอนโตลุ้นเขาสร้างหัวนะ ซึ่งลูกไม้ต้นนี้ค่ะ แอมเก็บมาไว้ประมาณสักสองปีแล้วค่ะ แล้วก็มีแบ่งออกไปบางส่วน แล้วก็ช่วงนี้หยุดทำจำนวนค่ะ ไม่ได้ทำจำนวนเพราะว่าลูกค้าไม่มั่นใจกับบอนกัดสีอะค่ะ แต่นี่เลยนะคะ อันนี้เขากำลังเริ่มสวยนะคะ ก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ลูกไม้กาบค่ะ ชุดนี้แอมวันนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะ ช่วงท้ายคลิปแอมมีมาแบ่งปันนะคะ สามกระถางค่ะ เป็นไซส์หัวไซส์แม่พันธุ์ อายุ ข้ามปีค่ะ อายุข้ามปีนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้แอมแบ่งอ่าแบบไหนบ้างนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะกระถางที่หนึ่งนี่เลยนะคะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ แจ้งให้ทราบแบบนี้นะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นแบบนี้นะคะ เลี้ยงข้ามปีแล้วค่ะ ให้ในราคาที่สามร้อยบาทนะคะ ให้ในราคาที่สามร้อยบาทค่ะสำหรับค่าจัดส่งนะคะ หากลูกค้าท่านใดมีรายการสั่งในคลิปนี้อยู่แล้วนะคะ แอมขอบวกค่าจัดส่งเพิ่ม ยี่สิบบาทนะ เพราะว่าน้องเป็นไม้กระถาง ห้า นิ้วนะคะ จะมีน้ำหนักนะจ๊ะ ไม่สามารถจะส่งฟรีให้ได้นะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง สามร้อยบาท เริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่แอมเลี้ยงนอกตู้แบบนี้นะคะ มาปีกว่าแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้ารับไปเนาะย้ายขึ้นกระถางสิบสองนิ้วได้เลยนะ ให้เขากินดินใหม่ ฟอร์มพุ่งสวยแน่นอนค่ะต้นนี้เนาะ แล้วก็กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สองก็มาแบบนี้ค่ะ เริ่มกัดเม็ดสีมาสวยแล้วนะคะ กระถางที่สองก็ขอสามร้อยบาทนะ ได้ไปถึงสองต้นนะคะ ไม้อายุข้ามปีค่ะนะคะ กระถางที่สามค่ะนะคะ กระถางที่สามจะเป็นไซส์กระถางขนาดอ่าห้านิ้วนะคะห้านิ้วค่ะ ส่วนที่หนึ่งกับที่สองก็เดี๋ยวค่อยแจ้งแล้วกันเดี๋ยวสับสน <laughs> อ่ะพอดีว่าเดินมาตรงนี้แล้วก็มาแบ่งโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะนะคะ กระถางที่สามนะคะ แอมขอที่ กระถางนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันเนาะจะได้นะคะ ต้นใหญ่ไปหนึ่งต้น แล้วก็ต้นเล็กไปหนึ่งต้น แต่อายุนะคะ อายุน้องข้ามปีทุกกระถางค่ะนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะกระถางที่หนึ่งนะคะสามร้อยบาทได้ไปสองต้น ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็นะคะกระถางที่สองก็สามร้อยบาทได้ไปสองต้นนะคะ มีประมาณสามใบนะคะ ไม้นอกตู้จะใบเขาจะไม่ดกนะจ๊ะอ่ะอยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ อันนี้นะ แล้วก็ไซส์กระอ่าต้นที่สามนะคะ จะได้ต้นใหญ่ไปหนึ่งต้นนะคะ มาแบบนี้นะ แล้วก็หนึ่งต้นเล็กนะคะ ไซส์ขนาดกระถางห้านิ้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต้องการกระถางไหนระบุต้นที่แล้วก็ราคามาได้เลยนะ แต่สำหรับกระถางนี้ถ้าลูกค้าลูกค้าท่านใดรับเพิ่มนะคะ ขอบวกค่าจัดส่งเพิ่ม กระถางละยี่สิบบาท เพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักนะคะ เข้ามาด้วยเนาะเอาละค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ ฝากติดตามส่วนเราไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแอมสำหรับวันนี้ บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ พูดเหนื่อยเสียงสั่น <laughs>